พอเป่าแล้วหายเลยค่ะ ตอนแรกขายังเจ็บอยู่เลยค่ะ ตอนมานะคะ ยังเจ็บเจ็บแบบปวดทั้งสองข้างเลยค่ะ
อืม
แต่ตอนนี้ไม่ปวดแล้วค่ะ
ทันทีครั้งเดียวเลย
จริงค่ะ แต่มัน อยู่แค่ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นมากที่สุด แต่มันก็ไม่เจ็บเหมือนตอนมาตะกี้นี้
อืม
ตะกี้ที่หนูเป็นน่ะคือหนูปวดมาก หนูถึงหยุด <laughs> หยุดจะไปรักษา แต่ว่าพอดีมาเจออาจารย์มาเจอปู่เนี่ยค่ะ ก็โอเคหายแล้วค่ะ
เป็นมานานยังครับเป็นอาการยังไงไปหาหมอหมอว่ายังไงไหม
เป็นเรื้อรังเลยไหม
คือพอถ้าเดินเยอะๆหรือขึ้นบันไดสูงๆเนี่ยจะเป็นเร็ว แต่ว่าถ้าไม่ขึ้นบันไดหรือว่าไม่เดินเยอะๆจะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่ค่อยเป็น แต่นี่พอเดินเยอะๆมันก็จะเป็นจะปวดเหมือนเส้น เขาเรียกเส้นอะไรนะ เส้นมันลมมันไม่ออกอ่ะ เคยไปให้หมอนวด หมอนวดก็เวลานวดเส้นมันไม่คลายอ่ะ มันตันอ่ะ แต่นี่หายแล้วค่ะ <laughs> หายจริงๆนะ ไม่ได้หลอกเลยค่ะนี่
อะไรจะขนาดนั้นแป๊บเดียวนะ
ดีใจ ดีใจค่ะ ค่ะหนูตอนแรกไม่เชื่อนะคุณเล็ก จริงๆนะ <laughs> ตอนแรกไม่เชื่อว่าจะหาย นี่หายจริงๆนะ เนี่ย ตอนแรกมันปวดถึงส้นเท้าเนี่ยเดินแล้วตอนแรกเมื่อกี้มายังเจ็บอยู่เลย
อืม
นี่หายจริงๆค่ะ แปลกใจจัง พอดีพี่ภัยเขาขึ้นไปบอกว่า
อ่า
เนี่ย มีเป่าอย่างเงี้ย เป่าแล้วหายเลย ตอนแรกไม่เชื่อจะจริงหรือเปล่า <laughs> แต่นี่เรื่องจริงค่ะ เรื่องจริง พอเป่าแล้วหายจริงๆ
อาการที่เป็นนานหรือยังนานเรื้อรังกี่ปีแล้ว
โอ้ นานแล้วค่ะ
อืม
ก็เป็นปีแล้วค่ะ มันหายหายเป็นๆนะถ้าไปนวดก็หาย ตอนแรกไปนวดที่ทุ่งสงแต่ต้องใช้ไฟช็อตน่ะ มันทรมานมันเจ็บนะคะ แต่มันก็หายชั่ว สักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวมันก็กลับมาเป็นใหม่เหมือนเดิม
อืม
แต่เนี่ยหายแล้วค่ะ <laughs> วันเดียว <laughs> แค่กี่นาทีนะคะ
ไม่ถึง
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย
อ่า
ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าหาย <laughs>